เสียงโอ้ยชัวชัวจ้า ผู้ใดปรบมือคอยถือรางวัลที่หนึ่งก็แล้วกันเด้อจ้าเด้อ เนี่ยว่าจะเว่าเรื่องนี้พากันตกไปสั่น โอ้ยเนาะ ถือว่าแม่ถือว่าจ้าเลขของหันน่ะ
ถือกอยู่ถือกอยู่
อ้าวคือว่าจังสัน
ถือก ถือกกิน
โอ้ยผัว คือว่าจังสัน
นี่เห็นไหม ให้เดียวกันนะเฮาเนาะ
แหม ว่าแต่พ่อเนาะ
ไม่หยัง
ภาคหลายพิธีกรเฮาก็ได้ใช่แม่นรับไปรับซื้อเลขตอนใด
เอาธรรมดาเสียงไปสลาผู้ใดสิว่าอยากถือรางวัลน้ำงวดนี้ได้ตัวใดเนาะ
แหม จังซี่ล่ะอย่าบอกจังซี่เด้เพิ่นสิได้ยินแม่นบ่แม่ โอ้ยถ้าอยากได้สามโตตรงน้ำไปเด้อจ้าเด้อ
ไปใส่จ้า
นะ ที่ว่าการรัตนบุรีค่ะ <laughs> โอ้ยเนาะ ขอบคุณพ่อแม่ FC ทางศรีสะเกษทุกคนนะคะเด้อ
จ้ะ
มื้อนี้อีหลากะ
ยางของทงมากค่ะ
อบอุ่นอีหลีค่ะอ้าว
วันนี้ยางของทงมากค่ะยางขวบมาวันนี้ละค่ะ ปูป้ามานี่ละค่ะหมู่บ้านเลยค่ะ ใครตัวมาหอดอยู่ถอยขึ้นก็ถอยว่าไรตายเราคอยสะดกขั้นหน่อยนี่ก็ใครเว้ย อุ้งอิงทางไปบ้านงานอยู่ใส่ละไปเลยพะนะ
เอาหนูก็ว่าถือได้ล่ะ
เอากระถือได้ล่ะ
แต่มานำทางแม่พองานพอกระจอด
โอ้ย
ถือบ่ล่ะ
กระพานงานกระจอดอยู่มันจอดแต่ข้างทางพะนะ
<laughs> โอ้ยเนาะ มาจังไดคะ ฮะอีหยังพ่อ โอ้ยเนาะจะแม่นเอิ้นหมอลำหรือเอิ้นหาหมู่บุ
ไม่ยัง เพิ่นเดินหากันคนละฟังกันแท้
ฟังนึงก็อุ้งอิงฟังนึงก็เฮ้ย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 จำกูได้บ่ มา
เอาฝากผลงานเพลงดีกว่าเอา เดี๋ยวให้เพิ่นถามกันเอา
ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ
งานเพลงนี้ครับ
<laughs> โอ้ยนอแม่ แต่หนูสิฟังผู้ใด เด็กตาดำดำก็จุดม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่ ที่พัก ให้ชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังบำแค่พุทธหมอสามอย่างน้ำเสียงใจพี่ บอกใจว่าฉันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้จะขึ้นแค่แค่นี้ขอเพียงได้ โอ ขอเอาความฝัน มาตอบอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาลหากอายเอารถมาส่ง ที่ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง น้ำเฮาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ พอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางเดือนทางทาง บ่เป็นว่าพ่อก็สิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆแม่นร้องเพลงก่อนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี FC นำเฮา ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อจ้าขอบพระคุณบ้านฮักทุกหลังนะคะที่คอย support และก็อยู่เคียงข้างอีหลามาตลอด ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่คอยผลักดันให้หลามีมื้อนี้เด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ อีหลาฮักพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อจ้า ลองได้ซอยกันลองเด้อจ้า หอบเอาความฝัน มาตอบอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาลหากอายเอารถมาส่ง สิได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ไป ของวงของหัวหน้าวงน้ำเฮาวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ พอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางเดือนทาง บ่เป็นว่าพ่อก็สิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำแม่นร้องเพลงก่อนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี FC นำเขา อยากลงอยากลงลุยลาวหาไม่คือดาว ผู้หอบฝัน มาลัง ขอบคุณวันนี้นะคะ ขอบคุณ FC นะคะผลงานเพลงน้ำตาอีหลาหน่อยครบรอบ1 ปีค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ม่วนกันต่อกันแล้วกันนะคะขอจัดอีกหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันเด้อจ้าเด้อ พิเศษพิเศษคุณแม่นะจ๊ะ ลองใดซอยกันลองเด้อแม่เด้อ เสียงคนลือแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา เขามีสีสตังเขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป สองมือยกมือไหว้นะจ๊ะ ผู้ที่ชายองค์ที่ไอ้ยอดรักขอบใจนักที่พี่เข้ามา มาควงนางงอพร้อมกับเงินตราแฟนจะตั้งอำลาก็พอตายที่คุณ หากเมตตาน้องนี้ก็ต่ำต้อยหากเปรียบก็ลอยมาที่หน่วยสิ ตัดสินใจจากบ้านบอยเย็นมาทำมากินอยู่เมืองอุดรยังไงจ๊ะ เสียง